คลิปนี้ยังอยู่ในสูตร sniper ของ Exnova นะครับนี่นะฮะสังเกตว่าถูกรัวๆเลยนะครับวันนี้ผมเปลี่ยนเป็น USD BRL เป็นกราฟแท่งเทียนนะครับและเราใช้ indicator ที่เรียกว่า AO ครับ Awesome Oscillator ฮะ3 4 กับ 5 นะครับวิธีการคือดูเส้นตรงกลางตรงนี้ครับเป็นเส้นศูนย์นะฮะถ้าเกิดเป็นแท่งเขียวอยู่บนเส้นศูนย์ทาย call นะฮะถ้าเป็นสีแดงอยู่ใต้เส้นศูนย์ทาย put เท่านั้นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวจะลองดูครับว่าเป็นยังไงฮะผมเล่นสัก3 win แล้วกันนะฮะไม้หนึ่งของผมเนี่ยเล่นที่112นะฮะเราจะคลิกทั้งหมด5รอบครับเป็นสูตร sniper ครับทำ turn ได้รัวๆเลยนะฮะตอนนี้ยังไม่เข้าทางครับเพื่อนครับรอเวลานิดนึงนะฮะ ยังเป็นสีแดงครับยังไม่เข้าสูตรฮะมันต้องเป็นสีเขียวนะครับลองดูครับรออีกแท่งหนึ่งแล้วกัน เข้าเลยครับ5คลิกครับลองดูว่าเป็นยังไงครับเป็นยังไงฮะเรียบร้อยลองดูฮะว่าเป็นยังไงฮะประวัติการเทรดครับเห็นไหมฮะว่าเข้า5ไม้รัวๆเลยนะครับไอ้ลองอีกทีครับเดี๋ยวจะหาว่าฟุกนะฮะรออีกรอบหนึ่งครับ ซัดแล้วครับเรียบร้อยนะฮะลองดูครับว่าเป็นยังไงครับ เข้าหรือเปล่าเรียบร้อยได้อีกแล้วนะฮะเห็นไหมครับ เอารอบสุดท้ายแล้วกันนะครับคราวนี้ยังไม่เข้าสูตรนะฮะมันจะเป็นสีแดงอยู่นะฮะอยู่บนเส้นศูนย์นะครับมันจะต้องเป็นสีเขียวนะเป็นครับเดี๋ยวลองดูก่อนนะฮะว่าได้หรือเปล่านะครับมันก็มีโอกาสนะฮะที่กราฟมันจะผิดนะฮะ indicator แจ้งผิดก็ไม่เป็นไรฮะเราก็เดินไม้2ต่อนะฮะอย่าลองดูฮะว่าได้หรือเปล่านะครับรอสัญญาณการเทรดเล็กน้อยนะครับเพื่อนครับเดี๋ยวลองดูนะครับมันยังไม่เข้าสูตรนะฮะเราต้องรอให้มันเป็นสีเขียวนะครับเพื่อนครับเดี๋ยวรอดูฮะมาแล้วครับมาแล้วครับแท่งต่อไปครับเตรียมตัวฮะเตรียมตัวครับซัดเลย ลองดูซิว่าทำกำไรได้หรือเปล่านะครับแม่นะฮะรอบนี้ไม่น่ารอดครับเพื่อนครับเราผิดนะฮะ5คลิกของเราครับไม่เป็นไรฮะไปไม้2ครับผมจะลงที่236นะฮะเพื่อนครับมันต้องถูกติดกัน5คลิกเลยนะฮะเพราะงั้นเรารอสัญญาณดีๆครับเพื่อนครับ รอนะคราวนี้มันเป็นแท่งสีแดงนะครับเราต้องรอให้มันอยู่ต่ำศูนย์ก่อนนะฮะ เตรียมตัวครับแท่งต่อไปครับผมจะซัดเลยนะครับเตรียมตัวฮะซัดเลยครับ ลองดูฮะว่าได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าเรียบร้อยโอเคนะครับถือว่าสามารถแก้คืนได้แล้วนะครับเพื่อคนไหนไม่เข้าใจสอบถามได้เลยนะครับ